เจอพ่อครับฟัง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลเดินป่านะครับ
อาหารเปลี่ยน
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวบ้านจงนะครับ กับ พี่ท่านนี้เลยนะครับ นี่ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมวรวิทย์จอมโมนะครับ ผมไม่ใช่พี่ผมน่าจะเป็นน้องนะครับ
แล้วก็คนข้างนี้นะครับ
สวัสดีครับผมไอซ์ราชวงศ์นะครับหรือว่าไอซ์เดินป่านะครับ
ส่วนนี้
สวัสดีครับผมพันธุ์นะครับ
ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้พวกเราก็จะมาใช้ชีวิตที่ บ้านจงนะครับ ที่นี่เลยนะครับ ยังไงก็ฝากช่องของพวกเราด้วยนะครับ
เมย์ก็ดูแลนี่ครับ
ใส่
ใครบ้างสองคนนี้
เอาไว้เป็นถ่ายครับ
ไหนถามมาฝั่งนี้
งง
พี่ๆหลายคนนะครับอยากจะเห็น ครอบครัวผมนะครับวันนี้ก็มาเกือบจะครบแล้วนะครับโอเคหนึ่ง
ไม่ครบ เยอะ
ยังไม่ครบ หนึ่ง สองสาม นี่เลยดี และที่นี่ทุกคนก็คุ้นเคยดีนะครับซึ่งผมมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่รอบนี้จะพิเศษกว่าทุกรอบนะครับรอบนี้ ไปไม่ก็ไปไม่
ย้ายก็
หุงข้าวครับ
บัว
เพราะว่า เขาคุยกันว่าเขาจะให้พวกผม จัดการเรื่องอาหารนะครับบอกว่าจริงๆไปอยู่ป่านี่แค่สร้างภาพเฮ้ยผมทำได้จริงๆนะฮะ ไม่เชื่อไปถามวรวิทย์ได้เลยนะครับวรวิทย์ก็อยู่ตรงนั้นว่าเราหุงข้าวกินกันจริงๆใช่ไหมวรวิทย์
ใช่แล้ว แน่นอน
แน่นอน อาหารเรานี่ ทำออกมา อร่อยอยู่แล้ว มั่นใจได้
ได้ครับ
เอาไว้เราเข้าแล้วเราจะตามไปพรุ่งนี้เช้า
ตอนนี้พี่ไอซ์ก็รับหน้าที่หุงข้าวแล้วนะครับ ตอนนี้ กินข้าวพี่ไอซ์เดียว
หน้าที่เดิมครับหุงข้าว
รอบนี้ผมไม่ทำนะครับรอบนี้พี่ไอซ์ทำอาหารอร่อยนะครับรอบนี้ <laughs> จากรอบกิน ฝีมือพี่ไอซ์นะครับวันนี้
ผมทำอร่อยไหมครับพี่ปู
ผมอร่อยหลายรอบแล้วนะครับ รอบนี้ผมจะ
มันอยู่ในสูตร
รอกินของพี่ไอซ์นะครับ
จัดไป
อยู่หมูตัวไปหรอ
หมูสับรอ
ผมมาบ้านจงครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งผมมากับพี่ไอซ์นะพี่ไอซ์พามา
ได้หมด หมูสับก็แล้ว
อยู่ที่บ้านจงนี่ครับคืนนี้เราก็จะ
ล้างไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาน้ำร้อนลวกดีกว่า
นอนกินนอนอยู่ที่บ้านจงนี่เลยนะครับ
ไม่ล้าง
เอาน้ำร้อนลวกเอาน้ำร้อนลวกเลยเหรอ
พร้อมนี้ครับมีวรวิทย์มีน้องพังแล้วก็มีพี่ไอซ์
ไม่ล้าง
อย่างนี้เลยใช่ไหม
มีผมแล้วก็มีแฟนของพี่ไอซ์แล้วก็มีน้องสาวของพี่ไอซ์ด้วยนะครับ แล้วก็มีเด็กๆมา2คนด้วย คืนนี้เราก็จะ
ลวก
ทำอาหารกินกันที่บ้านจงที่นี่
มาให้มันต้องลวกไม่ได้ลวกนี่ไอ้วันนั้นปลายบด
นะครับ
ลวกเอาทุกคน
หมูชิ้น
ล้างลองไปหาดิ
มันมีแต่มันสกปรกมาก
ล้างดิ
จะเอาของย่างอยู่เขามาใช้
ใจต่างจากกัน
ไปเย็บ
ทำไมมันไม่เหมือนนี่ถ่ายให้เมีย
คิดไม่ออก
ยังคงเดิน
ถือกล้องตัวอื่นแล้วคิดไม่ออก
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือผิดช่อง
ถือ
<laughs> ช่องคนอื่นแล้วกินอะไรไหม
พอช่องตัวเองนี่
ไม่ตามช่อง
สั่งเมียได้ไง
เป็นไงบ้างครับทุกคน
พอช่องเมียนี่เมียสั่งผัวไม่ได้
ได้มา เห็นบรรยากาศบ้านจงอีกรอบนึงครับ
พอช่องเมียนี่ถ่ายเนี่ยถ่ายไหมถ่ายเองดิ
อย่างน้อยๆปีละครั้งก็ยังดีครับได้มาเยี่ยมเยี่ยมอ้วนกับวรวิทย์หรือว่ามาเล่า แล้วก็
ข้าวได้แล้วเราก็กิน
ทำขนมจีนกินนะครับแต่จงไม่อยู่จงน่าจะไปเข้าป่าครับ
อยากลองกินผักดอกอันนั้นน่ะ
ยังไม่เจอจงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ
ดอกนี้เหรอ
เดี๋ยวถ้าจงมาก็คงจะได้นั่งคุยกันสนุกสนานเฮฮานะครับ
เป็นหมดกับเอง
ไปเราไปดูข้าวกันต่อดีกว่า
เพื่อ ดู โอ้ยพอเหรอ ฮะ
พี่พงศ์บอกว่าข้าวเดือดแล้ว
ไม่มีอ่ะ ไปอยู่บ้านนู้นแล้วมั้ง
ได้ไปนานเกินนะไปเตรียมเสร็จแล้ว
ใช่ใช่ไปเดินแค่รอบเดียวนะเนี่ยบ้านจงใหญ่มากเลยเดินไม่ทั่วพี่พงศ์ต้องเอาน้ำซาวข้าวออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน จริงๆนะจะมาดูอะไรวรวิทย์ ต้มที่น้ำพริกใช่ไหม
ส้มตำหรือเปล่า
อ๋อทำเฮ้ยไม่ใช่มั้งมะละกอตำหรือเปล่า
เนี่ยดอกไม้ของเขาเนี่ยแล้วจะกินหรอ
ทอดกินได้ดิ ทอดกิน
เชฟบอกเชฟไม่กล้ากินนะ
กินได้ถ้าดอกไอ้เป็นดอกนั่นกินได้
บางทีเราไปเก็บดอกอ่ะ อยากลองกิน
กินหมดแล้ว
ตอนนี้ข้าวของพี่ไอซ์ก็ มาเตรียมอยู่ตรงนี้นะครับใกล้สุกแล้ว
เดี๋ยวประกาศว่า
ส่วนน้องพางก็กำลังเตรียมเครื่อง
ประกาศว่าตัว
ที่จะทำ
เด็กก็ได้
อะไรนะน้องไอซ์น้องพาง
เออ
กินเลย
น้ำยาขนม
น้ำยาขนมจีนนะครับ ส่วนพี่ไอซ์กับ พี่วรวิทย์เขาก็ไปเก็บ
ไม่รู้ว่าดอกบัวหอม
เขาเรียกต้นอะไรนะต้นดอกแครหรือต้นอะไรนี่แหละครับสีขาวๆอยู่ตรงนู้นนะ
ได้หมดเลย ครับไปเลย
กำลังเก็บเลยเพื่อจะมาทำ
ได้ได้
ล้าง
กับข้าวให้พวกเรากินกันนะครับ
ดูว่ามีแมลงเยอะมาก
ผมต้องไปล้างก่อน
แมลงอะไรเต็มไปหมด
ก็มันเป็นพืชแบบไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะ
ตอนนี้บรรยากาศรอบๆก็เริ่มที่จะ
มัน แบบ มีแมลงอะไรด้วย
สลัวสลัวแล้วนะครับ
ถ้าพืชชนิดไหนที่
ตอนนี้ก็ประมาณสัก
เราก็กินได้นะ
5 โมงเย็น5 โมงกว่าๆแล้วนะครับ ใกล้6 โมงแล้ว
แค่นี้ละมั้ง
นู่นกิ่งนู้นเลยกิ่งนู้นเลย
ให้ลองเฉยๆ
ตอนนี้น้องพางก็กำลังคั่วพริกแกงนะครับ
ทำอาหารที่
ว้าว โอ้โห
นี่
กลิ่นอย่างแรงนะครับ
ที่มาที่ตรงกลาง
มอละแก
ตามด้วย
เห็น
หมูนะครับ
เห็น
นี่เลย
เขียนไปใช้แล้ว เขียนมาแล้ว ครับ น้ำเหมือน
น้ำหรือเปล่าจะไหม้แล้วนะ
เนี่ย
น้ำไหมลงมา
น้ำสักนิดหนึ่ง
น้ำสักนิดนึงโอเคเดี๋ยวโอ้โหนิดเดียวพอนะพี่ไอ้
พอ
นะ
เดี๋ยวมันจะฟู
ผมขอละครับ
น้องพานก็ ใส่
ไม่ออกนี่พิธีกรอาจจะอยู่ไม่ได้นะ
ตะไคร้ ข่าลงไปแล้วนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเมย์ก็จะหั่นหมูนะครับทุกคน
คือหมูอ้วนเนี่ย
ยังค่ะ
คุณไม่เคยกินขนมจีนของพวกผู้ชายอีสานใช่ไหมเขาใส่ตะไคร้ใส่ข่าลงไปด้วยนะคะขนมน้ำยาขนมจีน จะมีใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะเป็น
นั่งทั้งวันไม่ช่วยฟังแล้วแต่ใจโง่เลย นั่นจะ ไป ไม่ไป
ไม่น่าใช่
อ๋อหลายตัวไข่ด้วยกัน
ไม่รู้ นู่นน่ะตัวน่ะตัวน่ะอุจาง
ส่วนพี่ไอซ์ก็เตรียมมะเขือที่ใส่ข้างในนะครับ
อยู่ห้องในบ้านย่อ อยู่ไอ้
ใช่ครับ
ส่วนผมก็รอกินอย่างเดียวนะครับ
เอียที่เดี๋ยว ไป
ตอนนี้
จะจบตัวก่อน
ผมช่วยกันเยอะแล้ว ตอนนี้น้องพันธมาหรอ
จงแล้วว่าไง
อร่อยบ่อยๆไม่ค่อยดี
จงตายเนี่ยเนาะ
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วละมั้ง จริงๆ
ใช่เหรอ
ตอนนี้นะพี่ไอซ์กับ
ก็ ใส่รุ่นรู้แล้ว
วรวิทย์แล้วก็น้องพังก็จะไป ประดับไฟตกแต่งบ้านของจงนะครับ
เราจะ
ว่าคืนนี้เราจะสวยงามสว่างไสวขนาดไหนนะครับ
สว่าง
แต่ว่ากินใส่ไข่อ่ะยังไม่เคยกิน
ตอนนี้ก็วาง โปรแกรมไว้ว่าจะติดไว้ตรงนี้หลอดนึง จะติดไว้ตรงที่พวกเราทำอาหารไว้ตรงนี้หลอดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคอยดูตอนที่มันมืดๆว่า
เดี๋ยวกับวรวิทย์จะช่วยกันติดตั้งไฟนะครับคืนนี้จะได้สว่างไว้นะครับ
มันจะสวยงาม ขนาดไหนนะครับ เราจะตกแต่งบ้านพักของจง
อีหลอดนึงก็น่าจะอยู่แถว
ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ
เราก็จะไปไม่ถึงนะครับ มาเลยโยนเลยแล้วครับวรวิทย์นี่มาแล้วโอ้ยสายยาวสบายวรวิทย์
รสชาติบอกไม่ถูก เอ๊ะเป็นขมขมนิดหน่อย
ไม่ติดไฟชั้นนี้มีผมเสียบปุ๊บวรวิทย์ สว่างเลยนะทุกคน
รสชาติ
เชื่อไหม
รสดีเยอะปะ
ยังไม่ได้เปิดนะลองก่อนทดสอบไฟมาหรือเปล่าโอ้มาแล้ว ไฟมาแล้วนะครับทุกคนหนึ่งดวงแล้วนะปิดเปิด ต้องรอมืดๆก่อนถึงจะ
ตอนนี้พี่วรวิทย์ก็กำลัง ทำเปลนะครับนอนนะครับ โอ้เปลสวยมากเลยนะครับ น่านอนมากเลย ตอนนี้เราก็รออีกเมนูหนึ่งนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ อ๋อ
นี่ต้มผักน่ากินไหมครับเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เนี่ย
ว้าว เดือดพุดๆเลยนะครับ
ว้า
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนมืดๆโหเปิดไฟ สวยงามมากนะครับบ้านจงตอนนี้สว่างไปด้วยหลอดไฟนะครับของพี่ไอซ์
มืดแล้ว
ส่วนบ้านจงก็สว่างสวัยนะครับ เราจะเอาไฟมาส่องสว่าง ตอนนี้บ้านจงสว่างมากเลยนะครับดูทุกคนดู โอ้สวยงามมากนะครับตอนนี้ อากาศก็มืดๆแล้วโอ้โหมีไฟด้วยสวยงามมากเลย สวยไหมบ้านจงสวยไหม สวยเนาะโอ้โหมีไฟสวยมากเลยบ้านจง โอ้ครับอาหารเย็นของพวกเราก็พร้อมแล้วนะครับ ส่วนบริบีก็เตรียมข้าว แบบนี้คนละถ้วยนะครับ
ชิมก่อนนะอืม
อาหารของเราจะมีชัย น้ำยาขนมจีนของน้องพันธุ์ครับแล้วก็จะมี
เอาน้ำหายซะแล้ว
ส้มตำเลยนะครับทุกคน
เอาแบบนี้เลย
โอเคครับทุกคนมาให้เป็นการเสียเวลาพวกเรามากินข้าวด้วยกันนะครับ
ได้ครบแล้วยัง โอเค
ครบนะ
กินข้าวก่อนนะ <laughs> จริงๆเข้ามาก่อน ไปกินข้าวไหม
อ๋อ เอาถ้วยนั้นได้นะ
เอาถ้วยมันก็ได้
ขนมจีนอ่ะ
เอาข้าวออก
ผมจะชิมขนมจีนน้ำยาของ
ถ้าไม่มีกล้องบอกเลยว่า
น้องพังนะครับ
ไม่มีวันนะไม่มีวันได้เห็น
โอ้ ดูสีสันน่าจะน่ากินมากเลย
ไม่วันไหนไม่มีวันได้
เราตายทั้งหมดแล้วอยู่แต่หรือบ่
มา
เอาให้เขาเขา
อ๋อ
อ๋อ
โอ้หมดเลยเหรอ
เลย โอ้ขนมจีนหมดแล้วเหรอ
น้องพังเอาเนี่ย
เดี๋ยว
ไปกัน
เก้าอี้ยาวๆอ่ะพอดีเลย
พอดีแล้วพี่ไอไม่มี
สายพวกนี้ต้องทำแคร่นะ
เป็นไร
ต่อเติมแคร่กินข้าวนะ
ที่นั่งก็หากันเองนะครับ เสือกนี่ไง
ลองอันนี้ก่อนก็แล้วกัน
แล้วจ้างก็ขยับมาก็ได้
ลองก่อนนะ
กินเลย
แม่ครัวชิมก่อน ได้ก่อน
ไม่หรอกมองบอกเมื่อวานกินแล้วแต่มองไม่ได้กินนะ ยาย่ากินคนเดียว <laughs> จบ
กินแต่ว่าไม่ได้กินเองอันนี้
เมื่อกี้
กิ่งมันอะกินแค่ดอก
ออกมาจากบ้านยาย่าดูหน้าตาไม่ค่อยดีเลยนะ
โอ้โห
เป็นอะไรเนี่ย
รู้สึกไม่ค่อยดี
กินลงไปแล้วตอนเนี้ย
เกิดมาแก่ขนาดนี้ไม่เคยได้ยินว่ากินได้นะ
จงไม่กล้ากินเลย กินได้มั้ย
ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
แต่เราไม่แกะ
อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกัน
มันเป็น ถ้ามันเป็นพวกนั้นมันเป็นสมุนไพร ไม่ใช่พอบอกให้พรุ่งนี้จงต้มตลอดเลยทำไงนะ
แล้วทำไมไม่มีใครตักกินเลยเขาตักกินอยู่คนเดียวเดี๋ยวหมายความว่ายังไงอ่ะ
เอาแล้วช้อนนี้อยู่นี่เหรอ
ทุกคน หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะครับนี่พระจันทร์กำลังจะ พ้นจากขอบภูเขานะครับโอ้ซึ่งมีแสงสว่างสวยงามมากตอนนี้เลย คืนนี้พระจันทร์อาจจะเต็มดวงก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าพระจันทร์ขึ้นสูงกว่านี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูว่าพระจันทร์คืนนี้สวยขนาดไหนนะครับ กับบริเวณรอบๆที่พักของพวกเรานะครับคือบ้านจงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศสวยๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
ของนี่เปียกแล้ว นอน ดูกัน โอ้โหเปรตครับ นี่น้องพาเรามาผูกเปลตรงนี้เลย พี่พงษ์ผูกตรงไหนอะพี่
น่าจะเสานี้กับเสานี้แล้วกัน
อ๋อพี่ น้องพันกับพี่พงษ์นะก็จะผูกเปลนอนข้างล่างนี้นะครับทีแรกผมว่าถ้าเกิด ผมไม่ขึ้นไปนอนบนนะผมก็จะผูกอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงใต้ ที่พักนี้เลยนะ เดี๋ยวผมให้ไปนอนกับ เด็กๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปนอนข้างบนครับ คืนพรุ่งนี้ข้างบน ไม่ไป ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น
สองไม้นี่แน่ๆแล้วสองคนนะครับปูนนี่
ไกลมากไม่ใช่กล้องซูมอ่ะ ถ่ายมาไม่ค่อยสวย
ถ่ายพระจันทร์ ไม่สวย
แต่ตรงนี้ก็เอาไว้สว่าง
ทุกคนครับตอนนี้ก็ หลังจากเรากินข้าวเย็นเสร็จนะครับเราก็นั่งเมาท์มอยกัน เป็นเวลาสักครู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็จะมา นอนกันแล้วนะครับ ส่วนผมก็จะนอนตรงนี้นะครับ ทีแรกผมก็จะนอนข้างนอกแต่ว่า วรวิทย์กับจงบอกว่าน้ำค้างค่อนข้างแรงนะครับ ผมก็เลยต้องเข้ามานอนใน บ้านของจงนะครับ ผมก็มานอนกับน้องพังนะน้องพันก็นอนอยู่ข้างบนนี้ ส่วนผมก็จะนอนอยู่ข้างล่างนี้แล้วก็เราก็จะก่อไฟไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับ เพื่อให้คนอบอุ่นกับเราสองคนนะครับ
ใช้จีสมุดจัวลง ตุกชัวเลย
ตามไว้ก่อนนะ ตอนนี้ผมกับน้องพังก็ เข้านอนแล้วนะครับน้องพังก็นอนอยู่ข้างบนนี่เลย ส่วนเราสองคนก็จะก่อไฟไว้ตรงกลางตรงนี้นะ สังเกตได้ว่าตอนนี้มีแต่ควันนะ ผมนี่โดน ลมควันเรียบร้อยนะครับ คิดว่าน่าจะอุ่นนะ เราสองคนมานอนในบ้านจงนะ เรานอนตรงบ้านจงส่วนพี่ไอซ์กับเขาก็นอนชั้นบนนะ ส่วนผมกับน้องพันก็นอน ชั้นล่างแต่ว่าจะเป็นห้อง ครัวของ พี่จงนะ ก็จะมีหลังคา มีอะไร กันหลังคาไว้เรียบร้อยนะ แล้วก็จะนอน ในบ้านนะในบ้านจงเลย ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วครับทุกคน ผมก็จะเข้านอนแล้วเหมือนกัน เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับทุกคน อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทุกคน นี่ก็เช้าแล้วนะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศรอบๆที่พักของจงนะครับ ด้านข้างผมด้านล่างนี้ก็จะเป็นสวนอะโวคาโดนะครับทุกคน ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น ภูเขา ลูกสูงมากอยู่ทางด้านนู้นนะ ซึ่งต้นไม้ใหญ่มากแล้วน่าจะสูงมากด้วยนะครับทุกคน สังเกตได้จาก ไกลๆนี่เลยนะครับว่าน่าจะสูงนะครับทุกคน บริเวณตรงนี้ก็จะมี ดอกหญ้า ที่เขาไว้ทำไม้กวาดกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ด้านบนบ้านกันนะครับ นี่ขึ้นทางนี้ไปข้างบน ก็จะเจอบ้านจงอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะมี เสียงนกร้องด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูว่าเห็นหรือเปล่านะครับ นู่นเลยบ้านจงอยู่ตรงนู้นเลย บ้านจงก็เลี้ยงไก่ไว้เต็มเลยนะครับ ไก่ก็สวยมากเลย โอ้นี่ก็จะเป็น ร่องรอยของไก่ที่ ขุดคุ้ยไส้ดินไส้เดือน เอาไว้กินกันนะครับ จงเขาก็จะปลูกไผ่ตรงไว้กินหน่อไม้ด้วยนะครับ มีหลายกออยู่นะครับตรงนี้ โอ้มองไกลไปพี่ไอ้ก็ตื่นมา ผิงไฟแล้วนะครับ โอ้ดูไก่จงนะครับนี่ โอ้สวยงามมากเลยนะทุกคนโอ้ โอเคผมก็จะพาทุกคนมาดูฝั่งข้างบนนี้ด้วยนะครับว่า บรรยากาศเช้าๆข้างบนนี้จะเป็นยังไงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นวรวิทย์นอนตรงนี้นะครับนี่ นอนเปลตรงนี้เลยนะครับ โอ้ก่อฟืนไว้ข้างล่างด้วยนะครับ เพื่อกันความหนาวนะครับทุกคน โอ้ข้างๆมะละกอจงก็ สุกลูกหนึ่งนะครับทุกคน กำลังเหลืองน่ากินเลยนะครับ สุกทางตรงนู้นก็จะเป็นภูเขาเลยนะครับนู่น โอ้ต้นไม้ที่นู่นน่าจะสูงมากเลยนะครับ เรามองจากไกลๆก็สังเกตได้เลยว่าน่าจะสูงนะครับ และเยอะมากด้วยนะครับโอ้ สวยงามมากเลยทุกคน ข้างล่างก็จะเป็นป่ากล้วยนะครับ ผสมกับ ไม้ไผ่มีต้นไม้ด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีต้นไทรด้วยนะครับต้นหนึ่ง เสียงนกร้องเต็มเลยนะครับไม่รู้ว่าสุกหรือยังต้นไทร เช้าๆนกก็จะร้องประมาณนี้นะครับทุกคน บรรยากาศน่าอยู่มากเลยนะครับตอนเช้าๆนี้ บริเวณรอบๆบ้านจงก็จะปลูก ผลไม้เอาไว้กินด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นลำไยนะครับทุกคนแต่ยังไม่โตนะตัวยังเล็กอยู่ คาดว่าอีกไม่กี่ปีก็คงจะออกดอกออกผลให้เราได้กินได้อยู่นะครับให้จงได้กินนะครับ ส่วนข้างๆนี้ก็จะเป็น อะโวคาโดนะครับนี่แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะเพราะว่ายังไม่เห็นลูก ยังไม่ออกลูกนะครับ ตรงนี้เลยก็จะมี เสาวรสนะครับ น่าจะเป็นเสาวรสกำลังออกดอกนะครับนี่ดอกกำลัง บานอย่างนี้เลยนะครับทุกคน ส่วนด้านล่างก็นี่เลยเสริมด้วย สับปะรดนะครับทุกคนว้าวมีหลายต้นอยู่นะครับ นู่นข้างล่างนู่นก็มีต้นหนึ่งนะ ข้างล่างนี้ก็มี 2-3 ต้นบริเวณนี้ก็มีเต็มหมดเลย สับปะรดนะครับทุกคนฝั่งนู้นก็มี แต่น่าจะเป็นอีกพันหนึ่งนะครับเพราะว่าใบมันไม่เหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เลยนี่ โอ้สับปะรดนะครับนี่ออกลูกขนาดนี้แล้วนะครับทุกคน มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่โอ้เต็มไปหมดเลยนะครับทุกคน ฝั่งนี้ก็มีด้วยนะครับนี่ โอ้ เป็นแถวกันอย่างนี้เรียง กันอย่างนี้เลยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามัน สุกกันหรือยังนะครับว่ามันกินได้หรือยัง เดี๋ยวผมก็ลองไปถาม พี่ไอซ์กับพี่วรวิทย์ดูว่ามันกินหรือว่ามันสุกหรือยังนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับพันธุ์นี้ว่า มันชื่อพันธุ์อะไรนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองถามพี่ไอซ์ดูกับพี่วรวิทย์ดูว่า มันคือพันธุ์อะไรกันนะครับ แล้วมันกินได้ยังหรือยังนะครับว่าสุกหรือยังนะครับ แต่ตรงนี้มันมีลูกหนึ่งซึ่งมันก็ เหี่ยวๆแล้วนะครับทุกคนไม่รู้ว่ามันโอ้ แมลงกินนั่นเองนะครับ ลูกนี้ก็คงอาจจะเน่าเสียไปนะครับ นี่แมลงกินตรงนี้แล้วนะครับ บรรจงก็จะปลูก มีกล้วยไม้ มีต้นแก้วมังกร แล้วก็มีต้นเฟิร์นป่าด้วยนะครับนี่ จงก็เอามาปลูกด้วยนะครับ ตรงนี้เลยว้าวอันนี้อะไรเนี่ย โอ้น่ากลัวมากเลย โอ้หน้ากากโอ้โห มีต้น แก้วมังกรทะลุออกมาด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นหุ่น ไล่กาหรือไล่นกของจงนะครับดู ก็จะไล่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจงก็เลี้ยงไก่ไว้เยอะนะต้องทำแบบหุ่นไล่กาด้วยเผื่อมี ตัวเหยี่ยวหรือว่านกอินทรีนะครับจะมากินไก่นะครับ เราก็ต้องทำ หุ่นไล่กาประมาณนี้นะครับเผื่อนกอินทรีกับกาจะได้กลัวนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเอาหน้ากากตัวเมื่อกี้มาใส่กับเสื้อตัวนี้นะรับรอง อินทรีกับอีกาน่าจะกลัวแน่นอนนะครับเพราะว่า หัวกะโหลกเมื่อกี้น่ากลัวมากเลยนะครับทุกคนที่ผมถ่ายเมื่อกี้ทุกคนอาจจะเห็นนะครับ
เขาเรียกว่า
ตอนนี้เด็กๆก็หนาวนะครับมันนั่งผิงไฟกัน
เอาโยนทิ้ง
นี่เลยนะครับ
อะไรอ่ะเป็นพิกซี่
มันไม่ใช่ มันเป็นเปลือกข้าว
เปียกค่ะ
เดี๋ยวเนาะ
ออกใหญ่แล้วนี่ออกเล็กๆเนาะ
กินขนมอย่างเดียวเลยหนูเนี่ย
ตอนนี้พี่เมย์ก็จะเตรียมตัวทำกับข้าวนะคะ พี่เมย์ก็หั่นถั่วไว้แล้วแล้วก็จะหั่นมะเขือใช่ไหม แล้วก็ วันนี้เราจะกิน
อยู่
ทุกคนเราก็จะใช้น้ำซาวข้าวนี้ตอนเช้าเราก็จะชงกาแฟกันนะครับ ชงจากน้ำซาวข้าวนี่เลยนะครับทุกคน
เดี๋ยววิ่งไปดูไหม เยอะว่าทำอะไร ไปทำไม
นี่ผมก็จะเทน้ำซาวข้าวลงไปนะครับ ซึ่งจะทำให้กาแฟข้นขึ้นนะครับทุกคน
เดี๋ยวขี่ยังได้ตัด
อิ่มกัน
ไม่เอา
อืม
รสชาติก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน
แค่ลอง
แค่ รู้สึกว่าที่กรุงเทพอร่อยกว่า เขาทำแล้วก็เขาเข้มข้นไงทั้งหวานทั้งมัน กินแล้วก็ปิดกระปัง
ใส่นั่นไงคอฟฟี่แมก คอฟฟี่แมกก็จะ
เขาน่าจะใส่นมข้นเยอะอะแล้วมันหวานแล้วมันอร่อย <laughs> กินจนติดเหมือนไอ้เนี่ย
มัน เออ ใส่นมข้นหวานใส่คอฟฟี่แมกใส่
ฮะดีๆลูก
ไม่ติดก็กลับมาซื้อใหม่สิ
ตอนนี้แสงอาทิตย์ก็เริ่มส่งลงมายังภูเขาฝั่งนู้นแล้วนะครับ ส่วนเส้นตรงนี้ก็จะเป็นหมอก จางๆอยู่ตรงนี้นะครับ หมอกเริ่มลงนะครับผม ส่วนภูเขาลูกนู้นพระอาทิตย์ก็ส่องมาเกือบครึ่งภูเขาแล้วนะครับ พระอาทิตย์ก็จะขึ้นมายังฝั่งนี้นะทุกคน แต่ว่ายังไม่พ้นขอบภูเขาดีนะครับ ซึ่งบริเวณรอบๆที่พวกเราอยู่ก็จะเป็นภูเขาสูงๆแบบนี้ล้อมรอบเลยนะครับ นี่ เลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขาที่สูงเหมือนกันนะครับ แบบนี้เลย ซึ่งเราก็จะอยู่บริเวณ จุดตรงกลางตรงนี้นะครับทุกคน พวกเราก็จะมากิน ข้าวเช้ากันนะครับ
ช่วย
ถ้วยใหญ่
เอาผมเอาช้อนนี้เลยฮะ ช่วยอย่างเดียว
เอาข้าวร้อนให้เด็กๆหน่อยสิ
ข้าวร้อนเลยเอาข้าวร้อนเอา
เหมือนแค่นี้เหรอ
เอาข้าวร้อนให้เด็กๆหน่อย
หาเขาอยู่
เหมือนแค่นี้เหรอ
เอาข้าวอีกเหรอเอา ลงไปเลย
ฝาหม้อเปิด
ให้เด็กๆหน่อย
เผ็ดแน่ๆอันเนี้ย
โอ้มาม่าไหม้ใช่ไหมเนี่ยดำหมดเลย
<laughs> มาเกาหลี
อ๋อ
ช่วยนี่นะ
อืมอืม
ทุกคนตอนนี้พระอาทิตย์ก็พ้นขอบภูเขาแล้วนะครับนู่นแสงก็อยู่ตรงนู้นเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตรงนี้ก็จงก็กลับมาแล้วนะครับนี่คือจงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของ จงด้วยนะครับจง
จง1991ครับผม
ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้จงกับผมด้วยนะครับ ถ้าวันหลังผมมีโอกาสผมก็จะมาใช้ชีวิตกับจงที่นี่ นะครับถ้ามีโอกาสวันหลังผมจะกลับมาที่นี่อีกนะครับ โอเคครับผมฝากช่องจงด้วยนะครับ กับพงษ์คนเดินป่าด้วยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ขอฝากช่องของ
วรวิทย์ครับจอมโมไปติดตามได้ชื่อว่าวรวิทย์ภาษาอังกฤษเลยหรือจะหาภาษาไทยก็ได้วรวิทย์ ไอโมอย่างนี้ก็ได้นะครับน่าจะเห็นอยู่หรือวรวิทย์เดินป่าจะชัวร์กว่า ก็ไปติดตามผมโมในช่องผมได้
สำหรับคลิปนี้ผมกับรวิทย์เราก็จะไม่ได้ใช้ชีวิตในป่าอะไรกันอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโอกาสหน้าเรามีโอกาสมาอีกเราก็จะไปใช้ชีวิตในป่ากันนะครับ
มากวนจง ใช่
ยังไงทุกคนก็ฝากติดตามวรวิทย์แล้วก็พงษ์คนเดินป่าไว้ด้วยนะครับเผื่อ EP หน้าหรือว่าคลิปหน้าเราอาจจะมีคลิปทำด้วยกันนะครับผมยังไงก็ฝากช่องของพี่วรวิทย์ด้วยแล้วกันนะครับ
ใช่เลย ครับ
ตอนนี้ผมก็จะมาเก็บเปลกับที่นอนผมจะอยู่ในนี้นะครับ ส่วนของน้องพังก็จะอยู่ข้างบนนี้เลยน้องพังก็ยังไม่เก็บนะครับส่วนผมก็จะมาเก็บ เปลกับที่นอนของผมตรงนี้เลยนะครับ วันนี้พวกเราก็จะเดินทางออกจากที่พักจงที่นี่นะครับ พวกเราก็จะเก็บข้าวของแล้วก็ออกจากที่พักจงที่นี่นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะต้องสิ้นสุดกันแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ พี่ไอและชูวงด้วยแล้วก็น้องพังแล้วก็ พี่อีกคนนึงก็คือพี่วรวิทย์นะครับ